ต้นนี้นะคะข้าวโพด ฝักไม่ใหญ่นะคะแต่รู้ไหมคะว่าเขาคือข้าวโพดต้นเดียว ต้นเดียวนะคะออกผลผลิตมาให้เรา3ฝักนะคะรวมกันนะคะมันก็จะใหญ่เท่ากับ1ฝักเหมือนกันนะคะนี่ไม่ธรรมดานะคะไร่ข้าวโพดของเรา ฝักงามๆอย่างนี้โตๆอย่างนี้เลย นี่นะคะมันก็มีบ้างนะคะที่มันไม่สมบูรณ์แต่เราก็ยังได้ผลผลิตอยู่นะคะ ดูอันนี้ ฝักโตๆแบบนี้เลย พี่น้ำพันธุ์อะไรข้าวโพดเนี่ยที่เราจะเกี่ยวกับมันนี้
339
339อายุครบ120วัน
120
คิดว่าฝักข้าวโพดของเรารอบที่3นี้เป็นไง ใช้ได้ไหม
ใช่ได้
ใช้ได้เนาะ
โอ้
นี่ดูอันนี้ดูอันนี้ดู อย่างนี้เลย
สีสุด
ข้าวโพดเรานะคะ
อืม
แล้วนะคะ ไปเลยติดตามดูนะคะสำหรับการเกี่ยวข้าวโพดของเราวันนี้กับภารกิจของพี่ฝนที่พาเพื่อนๆมาดูนะคะ การเกี่ยวข้าวโพดแบบนี้นะคะก็ติดตามดูเราได้นะคะสำหรับเขตบ้านเรานะคะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ เราก็จะทำการเกษตรแบบพืชผสมผสานพืชอายุสั้นนะคะคือการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งการเก็บเกี่ยวของเราก็จะเป็นรถ เกี่ยว แบบนี้นะคะ ระยะการเกี่ยวนะคะดูนะคะ เลย อันนี้คือพี่ตุล
เกี่ยวอ้อมไร่
มาอธิบายนะคะว่าเกี่ยวยังไงเราเก็บหัวงานก่อนแล้วก็ แล้วอ้อมไร่ใช่ไหม
อ้อมไร่เลย
อ๋อผมเหมือนเก็บหัวงานทั้งหมดเลยอ้อมไร่
ใช่เดี๋ยวเกิดมันค่ำแล้วมันจะยาก
เนี่ย คราวนี้เราก็จะมาเก็บที่มันล้มใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือถุงที่เราจะมา ไล่เก็บที่มันล้ม
มันก็เป็นแต่หัวงานนี่แหละ
เนี่ยอ๋อเป็นแต่หัวงานเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเวลาเขาเกี่ยวตามแถวแล้วมันก็ง่าย ก็ไปทีละสามแถวนะ
ไปทีละ3แถวเลย
ใช่
มันก็จะง่ายเนาะ
ใช่
อ๋อนี่คือวิธีการ
อันนี้เขาเก็บสมบัติเขาเก็บหัวงานมันก็
เกี่ยวกับโพดด้วย
ธรรมดา
รถของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ช่วงรายละเอียดตรงนี้เราต้องมาหักกันเนาะ
ใช่
ป้าม่อนก็มาช่วยกันแล้วนี่เดี๋ยวพี่ปุ้นก็จะช่วยเขาเก็บแล้วนี่ ดู ไล่ โค้งมุมแล้วนะคะโค้งแล้วนี่ นู่นทันรถแล้ว พี่ตุ่นก็แบก ไป อันนี้คือต้นมะกอกนะคะต้นมะกอกเย็นๆสบายๆโอ้โห แถวนี้นะคะข้าวโพดต้นข้าวโพดของเราเนี่ยแนบไปเลยนะคะนี่ไม่มีโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ยไม่มีแบบนี้เลยนะนี่ เราก็จะทะลุมาฝั่งนี้นะคะนี่ อันนี้คือหัวไร่ของเรา อันนั้นก็เป็นข้าวโพด60 วันของเรานะคะ ฝั่งที่เกี่ยวนี้คือ120 วัน ก็จะแห้ง60 วันก็กำลังพุ่งหัวขึ้นมา ดูเราก็จะมาเก็บ ไร่นี่สมมติ
อืม
นี่
อ๋อ
เขาเรียกว่าข้าวโพดเลี่ยนะคะนี่ข้าวโพดเลี่ย
เรียก
อันนี้ รถเราก็จะ รอบๆรั้วเลยนี่เป็นแบบนี้เลย ที่เราเก็บกันมา นี่เนาะเขาเรียกว่าภูมิปัญญาของคนทำไร่เกษตร เขาก็จะเกี่ยว หัวนาก่อนอันนี้ก็เกี่ยวหัวไร่กันไปก่อน
อืม อืม
เพื่อไม่ให้หลงลืมใช่ไหมพี่ตุ่น
ถ้าไม่เป็นโรคมันก็นักดี
อืม มันเกี่ยวกับที่โลกมันเป็นอย่างนี้นะ
เราก็ตามเก็บ
ไม่ได้เจ็บหลายแบบเนื้องานมันอย่างนี้
อืม ทางในเองก็ไม่ใช่นี่
เพราะข้างในเราก็ไม่ต้องเก็บแล้วเพราะว่ารถก็จะวิ่งเป็นแถวแถวเลย
เป็นแค่เรียก
ตอนนี้เราก็จะ
เรื่องก็น้อยเนาะ
ต้องไล่เก็บ ตรงหัวคันนา <laughs> คันนาเข้าหัวคันนาแต่นี้ไล่
หัวนาหัวนา หัวไร่
หัวไร่หัวไร่
ถ้าเป็นเขาก็ต้องเอาเกี่ยวเกี่ยวรอดหัวกันนา
เออเกี่ยวเกี่ยว
เออใช่
เกี่ยว
ก่อน
ใช่
เกี่ยวไปถึง
วันนี้นะคะพี่ตุ่นได้
ไม่ต้องเดิน อืม
เดิน พาเพื่อนๆมาชมการเกี่ยวกับโพดของบ้านเรา
อืม
แบบวิถีชาวบ้านเลยนะคะนี่
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขไหมพี่ตุ่น
มีความสุข
อืม
เห็นไหมคะคนทำไร่ของเราบอกว่ามีความสุข
ก็พูดแล้ว
เราดูแล
อืม
3 เดือน 4 เดือนเนาะ
อืม อืม
เนาะ
3 เดือนกว่า
3 เดือน
3 เดือนกว่านะคะได้เกี่ยวเนี่ย
3 เดือน ร้อย
115 วัน
115 วันใช่ไหมเนี่ย
อืม 115วัน
คืออายุข้าวโพดของเรา120แต่เราได้เกี่ยวก่อนเนาะ
ใช่
115 วัน
เราแต่แดดเราแต่อากาศจ้า
สนใจการทำไร่ข้าวโพดของเราแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆโดยพี่ตุ่นของเรา
โอ้โห
<laughs> พาทำนะคะพาทำ
อืม
ฝั่งนี้ก็
มีลูกไม่ดกเลย
60 วันใช่ไหม ฝั่งนี้60 วัน เราก็ทำกันได้เรื่อยๆนะคะสำหรับ สวนเกษตรผสมผสานของเรา
อันนั้น
ตัวม้วน
ร่มไหม
เอ็มมาถึงครึ่งไร่ยัง เหงื่อแตกแล้ว
ยังเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้นะจะพาเพื่อนๆแวะดู ความเป็นผสมผสานเกษตรของเราที่พี่ตุ่นทำนะคะ
น่ะ มาเห็นทุเรียนหรือเปล่า
นี่คือทุเรียน โอ้ทุเรียนอะไรอย่างงามเลยดิ พันธุ์อะไรพี่ตุ่นเนี่ยทุเรียนเนี่ย
หมอนทอง
หมอนทองเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้กินทุเรียนเรานะคะนี่ เราปลูกไว้เป็นพืชยืนต้นของเรานะคะนี่นี่นี่ นู่นยาวไปนู่นเลย นี่คือความเป็นเกษตรผสมผสานของเรานะคะ ที่เราทำกันแบบครัวเรือน
พริกก็มี
พริกก็มี
มีพริก
พริกนี่นี่
ผักก็มี
ตรงไหนมีดินนะคะตรงไหนมีน้ำนะคะที่น้ำจัดหมดเลย <laughs> นี่ พริก นี่ เดี๋ยวพาดูทุเรียนสักหน่อย ทุเรียนงามๆนะคะโซนนี้ทุเรียนเรางามหมดเลยนะคะเนี่ยนี่ ดินดีนะคะนี่ดูทุเรียนเรา แข็งแรงนะคะนี่ ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะเนี่ยเราเอามาลงนี่นี่
นั่นไป
ฝนก็อยากชมธรรมชาติกับเขามั่ง ดูกับเขามั่ง เดี๋ยวจะว่าพี่ฝนไม่มา <laughs> มานะคะเสียงเจ้าอย่างเงี้ยก็อยู่แถวนี้ละค่ะนี่ ให้ดูนะคะที่เราเดินเก็บข้าวโพดที่อยู่ตามหัวมุมที่รถของเราไม่ถึงนะคะนี่ เราก็ได้ นี่อีกหนึ่งกระสอบนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดรอบ มุม ทางเราก็จะเห็นข้าวโพดของเราเป็นแถว งามๆแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวพอเราเก็บ เกี่ยวรอบ ขอบ ไร่ของเราแล้วนี่ เดี๋ยวพอเราเริ่มตรงกลางเราก็จะสบายแล้วค่ะไม่ต้องมาเก็บกันแบบนี้ อันนี้ก็จะล่มๆเลย ถ้าเรามาเจอ ร่มหน่อยก็มีแรง <laughs> เจอร่มหน่อยก็มีแรง ไม่ธรรมดานะคะเดินอ้อมไล่กันเนี่ย หอบเลย รอบหนึ่งนะคะรอบหนึ่งรอบไร่ของเรา ได้ข้าวโพดหนึ่งอุ้มแล้ว ข้าวโพดหนึ่งอุ้มนี่ก็เท่ากับตันครึ่งนะคะคุณมารุ คุณมารุก็มาดูด้วยคุณมาริก็มาดูด้วย หนึ่งอุ้มนะคะ ข้าวโพดของเรา เต็มแล้วเราก็จะมาใส่รถอย่างนี้ โอ้โหยังไงดีไหมข้าวโพดเราดีมากเลยปีนี้สุดยอด ดู หนึ่งอุ้มนะคะหนึ่งอุ้ม นี่เราก็ เอาข้าวโพด ถ่ายนะคะถ่ายข้าวโพด นี่ ที่พี่ฝนวนๆมานะคะเมื่อกี้นะคะนี่หนึ่งรอบ นักกัน นักกัน ป้าเปิ้ลถามหน่อยหนึ่งอุ้มนี่มันกี่ตัน
ประมาณตัน6ครับ
ตัน6ใช่ไหมอ๋อหนึ่งอุ้มนะคะเท่ากับ1 ตัน 6นะคะหรือ 1,600 กิโลนะคะ ได้ไปแล้วถือว่าดีไหมข้าวโพดเขาเนี่ย ดีไหมดีใช่ไหม คนที่เขาเกี่ยวข้าวโพดนะคะเขาจะประเมินได้ว่าข้าวโพดเราเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะดูรอบสองนะคะดูรอบสองนะคะ อันนี้คือรอบแรกนะคะเรา วนรอบไร่เราหมดเลยเก็บ ริมรั้วให้หมดนะคะ อันนี้ดูรถเขาจะเกี่ยวยังไงวันนี้เราก็มาดูวิถีชาวบ้านและ วิธีการเกี่ยวข้าวโพดของ รถเกี่ยวข้าวโพดคันนี้นะคะ อุ้มที่สองนะคะ กับรอบที่สองของเรา รถเราวิ่งรอบไร่นะคะก็เท่ากับหนึ่งอุ้มโอ้สุดยอดเลยปีนี้ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ คนกับประมวลก็ยังมา ตามเก็บข้าวโพด ที่มัน ล้มอยู่นะคะนี่อย่างอันนี้นะคะนี่ เราก็จะมาเก็บกัน เก็บ ดูรถเกี่ยวเขาเก็บรายละเอียดนะคะนี่ นี่คือสิ่งที่เราชอบ น้ำก็มาเก็บเหมือนกันนู่น แสงพระอาทิตย์ลำไรอย่างนี้นะคะส่ง สิ่งดีๆมาให้กับครอบครัวดินน้ำลมฝนและผู้ชมทุกคนนะคะที่รับชมเราวันนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะเดือนนี้เดือนธันวาคม 2566 แล้วนะคะ ขอให้ ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ นะคะคุณมารุก็มาช่วยกันเก็บนะคะเก็บข้าวโพดนี่ พอปลามาแล้ว เป็นไงครับดีไหมมารุ เอ๊ มารุเอ๊ ไปแล้ว ข้ามแล้วพาเด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้ เหยียบข้าวโพดด้วยเออนี่ก็เหยียบแล้วนี่ย่าก็เหยียบ มาแล้วอ่ะมาลิก็มาอีกแล้วนุ่น <laughs> เด็กๆไม่แพ้กันเลยนุ่นมาลิก็มา ชอบชอบเด็กๆชอบนะคะ แบบนี้ ชอบเด็กๆชอบ
ใส่บูทเหมือนกันเลย
เออหนูใส่บูทด้วยนี่ลูกเออ
ใส่บูทเหมือนย่าเลย
ข้าวโพดที่เรานั่นเราก็เทข้างหน้านะคะ ก็ไปทำได้ เทลง ฝนไม่กล้าไปใกล้นะคะพี่น้ำกับพี่ตุ่นก็เทข้าวโพดลงตรงนั้นแล้วก็ มากันแล้ว แล้ว
อุ้มแล้วค่ะสามอุ้มแล้วค่ะ
สามอุ้มแล้วพี่น้ำดีใจใหญ่เลย
ไปใส่สูงหน่อยไปใส่สูงหน่อย อ้าวนาน
ประมวลข้ามแล้วข้ามแล้วปิดคลิปให้หน่อย
กลับบ้านก่อน
ปิดคลิปให้หน่อย
มันอันนี้มันนั่นละลูกมันบีแล้ว
หนูมารีปิดคลิปให้ย่าหน่อยแล้ว
เอาวางไว้หน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปไปไป บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณมากค่ะหนูมาลี
โอเค พี่ฝนเป็นไง
โอ้ยแอดแรดเลย
<laughs> เดินพาเดินอ้อมไร่
เดินอ้อมไร่
โอ้
ประมวลพาเดินอ้อมไร่พี่ฝนแอดแรดแล้ว